ครับมาดูวิธีการตกปลาตกแบบง่ายๆสนุกสนุก
อ่า ใช้เหยื่ออะไรใช้เหยื่ออะไร
คนเมาก็ตกได้ใช้เหยื่อกุ้งครับ
โอ้
นิดเดียว
ดูครับดู
เอาออกไปเลย ดูต้า ที่นี่ก็ไว
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเบียร์เป็นคนโยนให้
เอาพี่มันตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย
มาแล้ว
หลายตัวแล้วเนี่ย
เออ
เนี่ยโอ้โหแน่นอนมากเลยครับเนี่ยเอาเก็บนี้ได้กี่ตัวแล้ว
20ตัวนี่ได้
โอ้ มันก็ได้เยอะนะครับนี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูเอาไปทอดให้ที่โรงเบียร์
ครับ เสียเคครับเสียเค ทาแป้งแค่จมูกเหมือนเดิมครับสโลแกน